ชุดที่หนึ่งนะครับเริ่มทำการปล่อยตัวนะครับมีผู้รับการทดสอบยี่สิบนาย
ไอคนที่สอง
สามสิบวินาที
ก็ตอนนี้นำอยู่นะครับ ก็ดูว่ารักษาระดับไว้ได้ไหม
คนสองแล้ว
อ่าอยู่ที่คนที่สองนะครับ บีกันอยู่สองคนนะครับ
หนึ่งนาทีสิบวินาที หนึ่งนาทีสามสิบวินาที
อันดับที่สามนะครับ สองสามบี้กันอยู่นะครับ โอ้ วู้ นั่น ยาวไป
สองนาที
ก็สามอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวคงจะไล่บี้ น่าจะ ไล่บี้โค้งสุดท้าย
สบายสบาย สบายสบาย แทนไม่ต้องกลัวแล้ว วิ่งให้ถึงอย่างเดียวลูกตอนนี้
สองนาทีสามสิบวินาที
เร็วลูกเร็ว ไปไปอย่าหยุด
วิ่งให้ถึงอย่างเดียว แทนมาแล้วแทนมาแล้ว
หนึ่งแทนคนที่สาม
หมาย
สองนาทีห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าสิบเก้าสามนาทีสามนาทีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แทนเร็ว
ศูนย์เก้าสามนาทีสิบวินาทีหนึ่งหนึ่ง
เร็ว เร็ว
หนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
แทน เอกสับ
หนึ่งแปด
สับเลย
หนึ่งเก้าสามนาทียี่สิบวินาทีสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด
ดีใจด้วย
สองแปดสองเก้าสามนาทีสามสิบวินาทีสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
ดีใจด้วยครับ สองนาทีสามสิบวินาที
สามเจ็ดสามแปด
สามนาทีสามสิบวินาที
สามเก้าสามนาทีสี่สิบวินาที
ครับ